สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันจันทร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล อกเป็ดรมควันนะคะ ไม่มีกระดูก ส่งตรงจากครัวอร่อยดี เจ้าเดียวกันกับอันไส้กรอกอีสานที่กินเมื่อวานนะคะวุ่นแล้ว นี่แซ่บๆสุกมาแล้วค่ะ เวฟประมาณ 30 วินาทีก็กินได้เลยนะคะ แซ่บแค่เวฟให้เขาอุ่นๆนะคะ จะมาในลักษณะนี้ เนื้ออกเป็ดรมควัน แบบครึ่งตัวก็มีนะคะ อันนี้แบบครึ่งตัวมาเลย มีสะโพกมีอะไรมาด้วย สั่งได้กับครัวอร่อยดี 99 อันนี้เป็นแบบแช่แข็งไว้นะคะ อันนี้เจแช่แข็งไว้ค่ะ เอาเฮ็ดให้มันสั้นๆกันนะยังสิเฮ็ดเนื้อเป็ดสัดๆ กินผู้เดียวดอกค่ะ เอามือจับ แฟนก็จะกินเหมือนกัน กินอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ปรุงรสกันเลย พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้ม พริกไทย กระเทียมเจียว ใช้เส้นบะหมี่เกาหลีนะคะ เส้นราเมน น้ำตาลนิดหน่อย นิดหน่อยแหละเด้นี่ น้ำปลานิดๆค่ะ ผักซีหอม พอได้บัดที่นี่ เอาออก <laughs> ผักมี่อัน ผักกวางตุ้ง แครอทแค่นี้เองค่ะ แล้วก็ผักซีหอมเนาะ เพิ่มความหอมไปกินเป็นผัก เนื้ออกเป็ดรมควันค่ะ แซ่บๆ ผู้ใดสนใจนั่นอยู่เมืองไทยสั่งได้เด้อค่ะ ต่างประเทศก็สั่งได้คือกันค่ะ ส่งทั่วไทยทั่วโลก เว้าดูดู กินเลยได้ป่ะนี่ กินเลยได้ป่ะนี่ สิเศร้าอะไรได้ป่ะนี่ อ๋อ แฟนเจอบ่สำบายค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน เอวิเฝ้าพ่อเด้ ฮู้จักความ ฮู้จักความ แซ่บ
You know, they say life is short. They say you wake up one day, one day, and you be innocent.
บ้านเฮาฝนตกแม่นบ่คะ ฝนตก
Gone just like that.
ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบมีน้ำได้ซดก็ดีคือกัน
People get old.
You know, things change and the situations change, and what I want is I want this moment right now, this day. My feelings for you, the way you look right now, the way I look at you, I just want this to last forever.
หิวข้าวค่ะมื้อนี้ หิวข้าว ยุ่งยากเบิดมื้อ
Happiness to look at each other, and nothing can change that. I just want you to know, no matter what, you always have somebody here for you. Always, and I'm never
ไม่ใช่เหรอครับ
gonna leave you. I love you.
เดือนหน้าก็ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ แต่อากาศก็ยังเย็นๆอยู่แต่อุ่นขึ้นมานิดหน่อย มื้อแลงเมีย2018ติ อรุณาเลือกไผน้อ อีกเรื่องนึงก็น่าดูเนาะ เด็กใหม่ไหม นั่นเนาะบ่ะเออ ม่วนดี มัก เรื่องอื่นยังบ่ฮู้ ว่าต้องเบิ่งเรื่องใด อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว นี่เด้อแซ่บค่ะ